ผมขับ gpx Laser สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตามถนนมาเรื่อยๆ ก็บังเอิญมาเจอน้องเวฟครับ เนี่ยน้องเวฟก็อ่ะนะขี่มาใกล้ๆ ก็มีเหลือบมองกันอยู่บ้างนะฮะ น้องแสดงว่าไงอ้าวเสื้อฟ้าไม่อยากจะมองนะเสื้อแดงอ้าวมองยิ้มมองยิ้ม โอ้โหน้อง น้องตามกันมาไหมน้องนะขอดูสักหน่อยนะ น้องจะตามมาหรือเปล่า อ๋อ น้องไม่ตามมานะ ผมกดเดี่ยวเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมกดอยู่ประมาณสักเกือบร้อยสี่สิบนะร้อยสามสิบเก้าซัดไปหมดปอกแบกขอยกคันเร่งสักหน่อยนะฮะ อ่า เอาล่ะ เดี๋ยวขออีกสักตั้งหนึ่งนะ เอ้ย น้องข้างหน้านี้ว่าไง ทำไมน้องขับเร็วจังนะ ก็เลยขับมาใกล้ๆดูก่อนละกันนะว่าน้อง ใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะ ผมก็หมอบมาเต็มที่แล้วนะฮะ เลเซอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ บรรทุกนะ บรรทุกหนักซะนะครับ ทีนี้ก็ขับตามมาเรื่อยๆนะ เอาน้องหาย น้องหายนะ น้องเริ่มจะกดหนีออกไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ไปแล้วน้องห่างออกไปนะครับ ตีโค้งขวาออกไป ทีนี้นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ ที่หน้าไมค์ของเลเซอร์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มา แต่น้องเวฟยังห่างออกไปห่างออกไปนะครับ ก็อ๋อแหม่ก็ลากมาซะระยะหนึ่งแล้วนะ ผมก็อดใจไม่ไหวแล้วก็รู้แล้วว่ายังไงก็ตามน้องเขาไม่ทันนะครับ ก็ขอยกคันเร่งก่อนละกัน <laughs> นะสรุปตามไม่ทันนะครับ อ่ะ ตรงนี้อยากให้ทุกคนนะครับ สังเกตป้ายทะเบียนของพี่ตำรวจคนนี้นะครับ นี่นะนะฮะสี่ห้าเจ็ดนะครับแหมว่าขี่เข้าเมืองเพชรบูรณ์ไปอย่างสบายใจกับเพื่อนๆในทริปนี้นะครับ ก็ขี่กันไปเรื่อยๆนะฮะ จนมาเจอช่วงหนึ่งนะครับ ก็ติดไฟแดง นะ และทีนี้ก็โดนรวบกันยกแก๊งเลยนะครับ ก็ตรวจรถทุกคันนะ มีป้ายทะเบียนหรือเปล่า มีกระจกไหม มีใบขับขี่หรือเปล่านะครับ ท่อดังไหมนะ สรุปแล้วว่าอ่ะโดนทุกคันในแก๊งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ใส่ท่อแต่งกันนะ ก็นี่นะฮะ ป้ายนี้เลย สี่ห้าเจ็ด นะครับ ที่แซงมา นี่แหละ คนนี้แหละครับ เขาวอมาก่อนแล้วนะว่า เอ๊ะ แก๊งนี้ไปทางนี้แน่นอนนะครับ ก็สั่งให้ป้อมอีกป้อมหนึ่งนะ ดักไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็ชวนกันเข้า
เออ
สน.หรือว่าเข้าที่
ขวานะขวานะขวานะ
สถานีตำรวจภูธร
เออระวังรถขวานะ
ของอำเภอเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ อ่า เข้าไปกันทุกคันเลยที่
ขวานะขวานะ
ร่วมทริปกันในวันนั้นนะฮะ ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมใจกันอยู่แล้วนะว่า
ตำรวจงงกันเลย
อ่าเรามาแบบไม่ครบเซตไม่ครบทั้งคันนะ เราก็ต้อง มีบ้างแหละครับ ที่อาจจะต้องโดนตำรวจจับถ้าเกิดว่า อ่า ตำรวจเขาเรียกตรวจนะฮะ นี่นะครับ ตัวผมเองก็ชี้ให้ดูนะ รถตัวเองมีอะไรยังไงบ้างนะ <laughs> แน่นอนว่ารถผมนะครับ ท่อดังครับผม อ่า ตามนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้
ขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ